Man, AUTTA, I'm telling you, AUTTA is on another level.
เราอยู่กันที่ Groove Studio นะครับวันนี้เรามาซ้อมคอนเสิร์ต Tattoo Colour Super Fan Care ได้รับเกียรติรับเชิญมา featuring นะครับ กับพี่ๆ Tattoo ก็แบบดีใจมากครับ เพราะว่าเป็นพี่ๆ Tattoo ได้เป็นไอดอลเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเล่นกีตาร์แรก ๆ เลย ก็เคยเอาเพลงพี่เขาไปแข่งประกวดด้วยวันนี้ซ้อมเพลงฟ้าครับหนึ่งเพลง
เอาละครับ ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูการแรปที่คุณอัตตาแต่งมานะครับ สุดยอดโคตรยาก เรามาดูกันฮะมา
ว่ามีใครที่เคยทำร้ายคนอย่างฉัน
คนอย่างฉันที่แปลกแบบว่าแอบจะบ้า คนที่นั่งมองฟ้าในตอนกลางวันแสกๆพร้อมกับแดดจ้าแหกปากท่าบ่นว่า
O A T me being greatest motherfucking greater than I've been สงสัยดิอัตตาแม่งหายไปไหนแม่งหายไปลงจมงงองลงหรือว่าก็ลงอยู่ในพงไพรีกูดูคน
บอกว่าแล้วแล้วเป็นไงว่ารอบนี้กะกะว่าจะมาแต่งเพลงบอกว่าเฮ้ยพี่ผมขอมาร้องเพลงอย่างเดียว ผมไม่แต่งแรปแล้วกัน
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ย บอกว่ากลัวแต่งไม่ทันบอกงี้
ใช่ครับ
สุดท้ายแต่งเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมส่งมาแล้วครับ มึงกลัวอะไรแต่งไม่ทันไอ้เหี้ยดีชิบหายไปพ่อ
I don't know why he doesn't rap anymore.
On another level, on another level, the guns another level, on another level, on another level, we on another level, yeah. I, I heard him call me, yeah. I, I, hate me, crispy, left, left, on another level, on another level, the guns another level, on another level.
ว่ามีใครที่เคยทำร้ายคนอย่างฉัน
เป็นไง เป็นไง หายซ่าเลยเปล่า หายซ่าเลยเปล่า
On another level, the guns another level, on another level, on another level, we on another level, yeah. I, I
สิ้นสุดงานแล้วครับ อยู่ backstage นะครับ ของงาน Tattoo Colour Super Fan Care นี่ exclusive มาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้มาร่วมงานนี้นะครับ เป็นเป็นเกียรติมากเลย ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนเล็ก ๆ ส่วนหนึ่งในงานนี้นะครับ กังวลกังวลว่าจะทำได้ดีไหม แต่ว่าซ้อมซ้อมมาเต็มที่จริงๆหวังว่าจะประทับใจกันครับ เต็มอิ่มกันแล้วขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย